ทำความรู้จักภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หรือ Heart Attack ภัยเงียบที่ไม่อาจมองข้ามเพราะเสี่ยงจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ ชวนเช็คอาการและปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคนี้กัน คลิกเลย จากกรณีที่นักร้องสาว หวายปันธิสา ต้องแอดมิดด่วนหลังเกิดภาวะ Heart Attack หรือ หัวใจเต้นผิดปกตินั้นทราบกันหรือไม่ว่า ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ นั้นเป็นภัยเงียบสำคัญที่เสี่ยงทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ ภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันหรือ Heart Attack เป็นภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สาเหตุเกิดจากการที่หลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันหรือตีบอย่างรุนแรง กล้ามเนื้อหัวใจจึงไม่บีบตัว เลือดจึงไม่สามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายได้ตามปกติ คนที่เกิดภาวะนี้มีอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายได้ กลุ่มเสี่ยง Heart Attack 1. มีอายุ 50 ปีขึ้นไป 2. มีภาวะหลอดเลือดหัวใจผิดปกติ 3. มีโรคประจำตัวได้แก่ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง 4. มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ 5. สูบบุหรี่ 6. มีความเครียดสูง 7. มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ 8. ไม่ออกกำลังกาย 9. ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน อาการและสัญญาณเตือน เหนื่อยง่ายเวลาออกแรง หายใจไม่เต็มอิ่ม แน่นหน้าอก จุกหน้าอก อ่อนเพลียเช่น เคยขึ้นลงบันไดโดยไม่ต้องพักกลายเป็นต้องพักระหว่างขึ้นบันได รู้สึกหวิวคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว ปวดร้าวไปแขนไหล่จุกใต้ลิ้นปี่ ปวดร้าวไปกรามคอหอยหรือแขนด้านในบริเวณสะบักทั้งสองข้าง จะเป็นมากเวลาออกกำลังกายและเครียด แน่นท้องเหมือนมีอะไรมากดทับคล้ายเป็นกระเพาะอาหาร การป้องกันภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี กินอาหารที่ดีต่อร่างกาย เลี่ยงอาหารไขมันสูง ไม่กินอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ เน้นอาหารไขมันต่ำกินผักผลไม้ที่มีกากใยมากปรุงอาหารด้วยการอบนึ่งลวกย่างแทนการทอด ถ้ามีโรคประจำตัวต้องรับประทานยาให้สม่ำเสมอทั้งที่บ้านและเวลาเดินทาง จัดการกับความเครียดอาทินั่งสมาธิหรือออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนเพราะความเครียดทำให้หัวใจทำงานหนัก ออกกำลังกายวันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์เพื่อให้เส้นเลือดขยายตัว นอนหลับพักผ่อนวันละ 6-8 ชั่วโมง โดยเฉพาะหลัง 5 ทุ่มไม่ควรทำกิจกรรมอื่นๆ อย่าเริ่มสูบบุหรี่และเลิกบุหรี่ให้เร็วที่สุด